ตรวจดวงชะตาวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ เรื่องเด่นของท่านคืออะไรไปรับฟังกันเลยค่ะ เรื่องวุ่นวายเร่งด่วน ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ดาวพระเกตุจะโคจรย้ายมาเล็งลัคนาของคุณ ร่วมกันกับดาวราหู ทำให้ราหูดวงนี้ค่ะ มีความแข็งแรงมากขึ้นนะคะ จริงๆ ราหูเนี่ยมันก็เป็นเกณฑ์พินทุบาทอยู่แล้วนะคะ ก็จะทำให้ปัญหากับคนรอบด้านของเราเนี่ยเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณสร้างเหตุไว้ดีตั้งแต่ก่อนหน้านี้ค่ะ บางทีคุณอาจจะมีเรื่องวุ่นๆอะไรบางอย่าง เช่นเดินทางไปออกบูธนะ ไปตรงนั้นตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราสร้างเหตุดีนะคะ ก็มองว่าดาวพระเกตุเนี่ยก็จะมาช่วยกระตุ้นทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีมากขึ้นในช่วงสัปดาห์สุดท้าย บางที เราอาจจะได้งานแบบเยอะขึ้นกว่าเดิม ทำให้ได้เดินทางมากขึ้นกว่าเดิมอีก ออกบูธมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะ เป็นโอกาสเป็นช่องทางในเรื่องของการทำมาหากิน แล้วก็มองว่าในช่วงท้ายปักอะค่ะ ทั้งราหูกับเกตเป็นเรื่องของต่างประเทศเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นไปได้ว่าคุณจะเข้าไปสัมพันธ์กับคนลักษณะนี้นะคะ คนต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษา หรือคนที่เป็นในลักษณะดาวราหูก็คือผู้มีอิทธิพลนะคะ อาจจะเป็นคนกลางคืน อาจจะเป็นกลุ่มนักการเมือง หรือคนที่มีลักษณะแปลกๆซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าคุณเหมือนมีหน้าที่อะไรบางอย่างที่จะต้องทำตั้งแต่ช่วงกลางเดือนนะคะ บางทีเราออกไปหากลุ่มลูกค้าใหม่ๆ ก็อาจจะได้เจอกลุ่มลูกค้าแปลกๆ เข้ามาเป็นลูกค้ารายใหม่ของเราก็ได้ หรือบางทีเราไปออกบูธตามที่ต่างๆอะค่ะ เราก็จะเจอกลุ่มลูกค้าที่ไม่เหมือนกันเนาะ แล้วแต่โลเคชั่นที่เราไป และราหูเกตก็จะสัมพันธ์กับเรื่องของโลกออนไลน์เหมือนกันค่ะก็อาจจะเป็นไปได้นะคะว่าในช่วงท้ายสัปดาห์ค่ะ คุณจะยุ่งมากๆเลยค่ะ บางทีมันอาจจะมีงานเข้ามาทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ด้วย ในช่วงท้ายเดือนนี้นะคะ คนกันเนี่ยก็อาจจะต้องจัดระเบียบชีวิตของเราให้ดีด้วยนะคะ เพราะว่าตัวเราตกอริอะค่ะ บางทีเราทำงานมากไปก็อาจจะไม่สบายได้นะในช่วงสิ้นเดือนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ติดตามเรื่องเด่นในสัปดาห์ต่อไปในคลิปหน้า หรือฟังคลิปทำนายรายเดือนที่ท้ายคลิปนี้ค่ะ